สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน มาเพื่อดูหนัง สอง เรื่องที่ค้างไว้นะครับ สัปดาห์นี้หนังเข้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีหนังเข้าทั้งหมด สิบสอง เรื่อง รวมทั้งหนังใหม่หนังเก่า แล้วก็หนังที่ใช้ M Plus ไม่ได้นะครับ พี่โอก็ได้ดูบางเรื่องที่ใช้ M Plus ไม่ได้ด้วย อย่างเรื่อง Fighter ของอินเดียนี่ได้ดูแล้วทำคลิปแล้ว ส่วน สอง เรื่องที่จะไม่ดูแน่นอนก็คือ Rascal อะไรไม่รู้กับหนังคอนเสิร์ตเกาหลีนะครับ ก็เหลือแค่ สิบ เรื่อง ก็ค่อยๆดูไปหนังเข้าวันพฤหัสได้ดูเหมยไปก่อนเรื่องแรก แล้วก็วันต่อมาก็จัดอีก สี่ วันต่อมาจัดอีก สอง วันนี้อีก สอง เรื่องที่เหลือเป็นเรื่องสุดท้าย แล้วพี่โอก็เอามาคุยทันทีหลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องแรกจบนะครับ เรื่องแรกที่จะคุยกันของวันนี้คือเรื่อง The End We Start From เป็นหนังจากอังกฤษ กำกับภาพยนตร์โดยคุณมหาเลียเบโลนะครับ เป็นผู้หญิง พี่โอได้ดูผลงาน <laughs> อ่านประวัติแล้ว ก็พบว่าประวัติของเธอนั้นพี่โอไม่ไม่รู้จักนะครับ เรื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแรก อาจจะมีเรื่องอื่นที่เป็นขวัญใจนักวิจารณ์ก็ได้ เพราะตอนที่พี่โอดูหนังเรื่องนี้นะ พี่โอก็รู้สึกว่าอืมนี่เรากำลังดูหนัง เพื่อความบันเทิงอยู่หรือเปล่า ก็ตอนแรกเห็นชื่อปกอะอุ้มลูกฝ่าวิปโยค แล้วก็ The End We Start From แล้วก็ตัวอุ้มลูกอยู่ในป่าในในปกนะ พี่โอก็รู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนหนังแอคชั่น คือคือไม่ไม่รู้นะ เห็นมันมันกำหนดว่าเป็นหนังดราม่า thriller ก็คือหนัง ชีวิตระทึกขวัญก็นึกว่าน่าจะมีอะไรตื่นเต้น มีคนร้ายวิ่งไล่ตาม จะต้องอุ้มลูกหนีฝ่ากลางป่าอะไรประมาณนี้ นึกว่ามันจะสนุกขนาดนั้นนะครับ <laughs> คิดคิดไปเอง แล้วก็พอมาคิดอีกทีก็คิดว่าอาจจะเป็นหนังที่มี คือคือบรรยากาศการอุ้มลูกอุ้มลูกหนีกลางป่าเนี่ย มันก็คล้ายๆดินแดนไร้เสียงเหมือนกันนะ A Quiet Place ที่เอมิลี่บลันต์อุ้มลูกในตอนท้ายภาคแรกกับภาคสองนะครับแต่แต่ว่าด้วยหน้าหนังมันคงไม่ถึงขนาดนั้น เรื่องนี้ลงทุนไป สิบ ล้าน ก็อาจจะไม่มีอะไรใหญ่โตมากนัก คือตอนแรกมันสนุกมากเลยนะครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งพี่โอคิดว่า เอ๊ะ เรารู้สึกแปลกๆกับหนังเรื่องนี้ละ ก็ เริ่มต้นคือเกิดมหาอุทกภัย มหาวาตภัยก็เป็น หายนะของโลกนี้แหละ ไม่รู้ว่าเกิดจากสภาวะโลกร้อนหรือเกิดจากภัยธรรมชาติปกติ ซึ่งหนังไม่ได้อธิบายอะไรที่เราควรรู้มาให้เลย ไม่ได้ปูอะไรเลยนะครับ ตอนต้นเรื่องไม่มีตัวหนังสือบรรยาย ไม่มีคำบรรยายว่าเหตุการณ์บนโลกนี้เกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องสมมุติเป็นเรื่องที่อิงความจริงบ้างหรือเปล่า หรือว่าเป็นจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับโลกเรา แล้วบังเอิญมีสถานที่เป็นอังกฤษเป็นลอนดอนเหมือนกัน เหตุเกิดขึ้นมี ในพศไหนคศไหนนะครับก็อยู่ดีๆนางเอกเนี่ยภาวะกดดันมากตอนต้นเรื่องเปิดเรื่องดีมากเลยนะพี่โอชอบมากคลิปนี้พี่โอต้องขออนุญาตทุกคนนะครับว่าขอ spoil เพื่อจากว่าพี่โอมีความอึดอัดมากพี่โอจะพูดถึงจุดที่พี่โอไม่ชอบ ถ้าจะไม่ spoil มันก็ไม่ได้หรอกจะมัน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 จะอึดอัดแล้วไม่รู้ว่าคุณผู้ชมบางท่านจะอึดอัดเหมือนกันไหมแต่พี่โอเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นนักดูหนังคล้ายๆพี่โออย่างอาจยกตัวอย่างก็ครูนุ้ยเนี่ย ครูนุ้ยจะต้องไม่ชอบเรื่องนี้แน่นอนแล้วครูนุ้ยก็จะต้องมาถามว่ากลางเรื่องว่าสามีมันหายไปไหน <laughs> พี่โอก็นั่งดูอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ง่วงนะเรื่องนี้ก็ไม่ได้ยาวหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอยู่ดีๆสามีหายหายไปดื้อๆแล้วภาพออกมาเป็นภาพสลับเป็นความทรงจำก็เอ๊ะแล้วช่วงกลางๆเรื่องที่มันออกมาโผล่ๆน่ะนั่นเป็นความทรงจำด้วยหรือเปล่านะครับพี่โอต้องขอโทษ บรรดาผู้ชมที่อาจจะชื่นชอบเรื่องนี้นะครับก็ใครที่มีความเห็นไม่ตรงกับพี่โอแล้วชื่นชอบเรื่องนี้ก็ขอให้ปิดคลิปไปเลยดีกว่าพี่โอไม่อยากทะเลาะกับใครพี่โอดูหนังแบบคนดูทั่วไปนะครับเรื่องนี้พี่โอมีความเห็นขัดแย้งกับนักวิจารณ์และคนดูทั้งใน ไอ เอ็ม ดี บี และในเว็บมะเขือมากเลยมะเขือให้เรื่องนี้สูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากนักวิจารณ์แต่ในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ซึ่งพี่โอคาดว่าน่าจะขัดแย้งกันมากก็ไม่น้อยนะ ไอ เอ็ม ดี บี ก็ได้ หกจุดหกสิบหก เต็มร้อย หกจุดสี่ เต็มสิบโดยเฉลี่ยประมาณนี้ระหว่าง หกถึงเจ็ด นะครับพี่โอจำตัวเลขไม่แม่นละ ซึ่งตัวเลขสูงขนาดนี้จากทั้งสี่ฝ่ายเนี่ยมัน ปกติแล้วพี่โอก็ไม่เคยขัดแย้งกับ กับพร้อมๆกันกับทั้งสี่ฝ่ายนะมันต้องมีไปเกาะอะไรบ้างแต่เรื่องนี้พี่โอเกาะไม่อยู่เลยครับพี่โอไม่อินกับเรื่องเลยไม่ ไม่มีความเชื่อในเรื่องเลยคือเริ่มต้นที่หนึ่งก็คือไม่มีความเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงความรู้สึกของตัวละครนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง การกระทำของตัวละครแต่ละอย่างการตัดสินใจแต่ละอย่าง มันมีแรงบันดาลใจมันมีแรงผลักดันจริงพอเราไม่เกาะกับเรื่องเราไม่เราไม่อยู่แล้วอะเราก็รู้สึกไม่สนุกอึดอัดไปตั้งแต่แรกอ่ะพี่โอก็ ก็จะต้อง spoil ตั้งแต่แรก spoil นี้ก็จะ spoil ให้ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละเผื่อใครอยากดูนะครับแต่ว่าใครที่อยากดูก็ไปดูเถอะ ใครใครที่ไม่อยากดูก็อาจจะฟังคลิปพี่โอไปจนจบก็ได้นะครับเรื่องนี้มีที่จริงมีคนแนะนำพี่โอด้วยนะว่าพี่โอควรจะดูเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับพี่โอคงเห็นพี่โอเป็น influ หรือเป็นคนทำ YouTube จริงๆแล้วพี่โอก็เป็นคนดูธรรมดาที่ชอบเอามาคุยใน YouTube ว่าดูอะไรมาแล้วรู้สึกยังไงนะครับพี่โอไม่ใช่นักวิจารณ์นะแต่พี่โอเชื่อว่าหนังประเภทนี้แหละนักวิจารณ์ influ น้องๆที่อยู่ในเฟซเป็นเพื่อนเฟซกับพี่โอเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่า ดูเหมือนเขาจะชอบหนังที่ได้ให้อะไรได้ดูแล้ว สำหรับพี่โอนะพี่โอดูแล้วเสียสุขภาพจิตพี่โอคิดว่าหนังประเภทนี้ดูแล้วพี่โอไม่ได้อะไร หนังประเภทสะท้อนสังคมอะพี่โอไม่ได้อะไรเพราะว่าหนังสะท้อนสังคมที่ดีมันควรจะต้องชี้ทางออกให้สังคมนะครับแต่เรื่องนี้มันก็มีดีอยู่บ้างไม่ใช่ไม่ใช่แย่ไปทั้งหมดก็เท่ากับว่าเรื่องนี้พี่โอแนะนำให้ น้องๆที่เป็นอินฟลูวัยรุ่นที่ชอบดูแล้วเอามาวิจารณ์เนี่ยไปดูกันอย่างน้องการน่าจะชอบแน่เลยแล้วก็น้องในเครือ Adapt ก็อาจจะชอบนะครับก็แต่ว่าคนที่แนะนำว่าพี่โออาจจะชอบเรื่องนี้พี่โอน่าจะมีความสุขมากกว่า ดู Miller's Girl นั้นพี่โอขอบอกเลยว่าผิดนะครับ ดู Miller's Girl พี่โอให้หกเต็มสิบเนี่ย พี่โอยังชอบมากกว่าเรื่องนี้เรื่องนี้พี่โอให้ห้าเต็มสิบตอนแรกๆบางช่วงมาตอนพี่โอให้สี่เต็มสิบและในช่วงที่มันขโมยรถกลับบ้านอันนี้พี่โอไม่ชอบเลยว่า มันเป็นสิ่งที่คนดีๆไม่ควรทำกันไง ก็ เริ่มแรกเริ่มแรกภาวะกดดันที่พี่โอชอบมากคนกำลังท้องอยู่ในบ้านตามลำพังแล้วอยู่ดีๆ ไฟตัดน้ำท่วมอุทกภัยไหลเข้ามาในบ้าน อ่ะ แล้วก็มีสิ่งที่ไม่ชอบลำดับแรกแล้วพี่โอก็คิดว่ามันจะมีการย้อนกล่าวว่าอยู่ดีๆก็ฟื้นที่โรงพยาบาลเลยแล้วอุทกภัยร้ายแรงหายนะวาตภัยอะไรขนาดนั้นเนี่ย มันไอ้รถพยาบาลนี้มันมาช่วยทันเวลาได้ยังไงเรื่องนี้เรื่องนี้โจดี้คอมเมอร์เล่นนะครับลืมบอกไปโจดี้คอมเมอร์นี่มาจากเรื่อง Nice Guy แล้วก็เรื่อง The Last Duel พี่โอก็คุ้นแค่สองเรื่องอะเรื่องนั้นดูก็สนุกนะแต่เรื่องนี้เธอเล่นดราม่าหนักมากนะครับแบกทุกอย่างแล้วก็รวมทั้งเปลือยให้เห็นทุกอย่างด้วยพี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าของจริงหรือของปลอมมันมีคือไอ้ท้องเนี่ยมันคงเป็นท้องปลอมอยู่แล้วแต่ฉากคลอดลูกที่เห็นอุโมงค์คลอดลูกนี่ <laughs> ไม่ไม่รู้จริงหรือปลอมนะก็ไปดูเองนะครับอาจจะคุณผู้ชมอาจจะบันเทิงกับตรงนี้ก็ได้หนังลงทุนสิบล้านแต่ แต่ฉากสำคัญหลายๆฉากตัดออกไปนะครับแล้วพออพยพออกจากเมืองไปค้างบ้านพ่อเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่เกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ความสูญเสียมันมีครอบครัวที่สูญเสียของของครอบครัวสามี มันก็ไม่ให้เห็นน่ะมันก็เอาคำบรรยายคือให้ให้เราดูคำบรรยาย พูดก็ไม่ละเอียด มี จะว่าเล่าเรื่องด้วยภาพมันก็ไม่ชัดเจนคือแสดงให้เห็นแต่ตัว ตัวตัวคนในเรื่องตัวตัวที่แสดงในเรื่องคือตัวนางเอกเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ คำพูดคำอธิบายจากคนรอบข้างมันก็ไม่มากพอที่เราจะตามเรื่องได้ว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วต้นเรื่องมันเกิดจากอะไรมหาวาตภัยมหาอุทกภัยหายนะร้ายแรงในลอนดอนประเทศอังกฤษเชียวนะประเทศที่แทบจะเจริญที่สุดในโลกมันมีระยะเวลาของความเสียหายเนี่ยหลายเดือน แล้วหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีระบบระเบียบไม่มีความช่วยเหลือไม่มีอะไรที่พัฒนาดีขึ้นมากเลยแล้วมันเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนมากเกินไปนะครับแล้วก็ไอ้กรณีอย่างเหยียบกันตายนี่พี่โอยังเคยได้ยินว่าเหยียบกันตายในสนามกีฬาในประเทศเจริญมันก็มีแล้วก็อย่างเรื่องแย่ง แย่งไอ้นู่นไอ้นี่กันเรื่องเรื่องป่าเถื่อนเนี่ยเราเราเราก็รับรู้ว่าที่อังกฤษมันก็มีแต่ว่า เราไม่เชื่อว่ามันจะมีเป็นระยะต่อเนื่องยืดเยื้อยาวนานแล้วก็ถ้าเป็นภัยธรรมชาติประเภทโลกร้อนน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นเนี่ยมันก็ควรจะเป็นขั้นเป็นตอนมีการเตรียมการล่วงหน้าหรือว่าถ้าเป็นอุทกภัยที่มีฝนตกตลอดเวลาคือเรื่องนี้จะ ถ้าจะให้พี่โอเชื่อนะมันก็ต้องมีคำบรรยายบ้างว่ามันเกิดจากอะไรนะครับหรือไม่ก็หรือไม่ก็ถ้าภาพที่เห็นเนี่ยฝนตกตลอดเวลาจนจนจนทุกอย่างแย่ไปหมดน้ำน้ำท่วมตลอดเวลาไม่มี ไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอันนี้น่าเชื่อแต่เรื่องนี้ตอนกลางวันมันก็สว่างจ้าอากาศดีสบายๆปกติแล้วมาให้เราเชื่อว่าเกิดเหตุน้ำท่วม สี่ห้า เดือนโดยที่บ้านเมืองไม่มีความพร้อมไม่มีไม่มีอะไรที่ดีขึ้นได้อย่างไรก็ในเมื่อเราไม่เชื่อแล้วเราพอมันไม่เชื่อแต่ต้นเรื่องมันก็เกาะเรื่องไม่อยู่ไปตลอดพี่โอก็เลยอึดอัดกับเรื่องนี้ไปตลอดเรื่องนะครับก็ ภาพภาพที่ควรจะเห็นก็ไม่ได้เห็น แล้วการตัดสินใจของตัวละครเนี่ยก็ดูแปลกประหลาด ทั้งๆที่ตัวนางเอกพ่อแม่ก็ตายไปแล้วเชื่อว่าสามีตายไปแล้วแล้วไปอยู่สบายๆกับลูกแล้วยังจะกลับมาหาที่ที่ในเมื่อ หาที่ที่ไม่มีความมั่นคงกับลูกได้ยังไงในเมื่อเธอก็ยืนยันว่าเธอรักลูกแล้วเธอรักลูกแล้วเธอจะให้ลูกไปเสี่ยงอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลก มัน ไม่รู้ ดนตรีประกอบก็ก็ดีนะแต่ว่าบางทีดนตรีมันก็ดีกว่าภาพที่เห็นไปหน่อยนะครับบางบางบางเสียงก็ตื่นเต้นเร้าใจจนเราก็ต้องมองว่ามันคงมีอะไรแน่เลยมันก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีฉากที่ทำให้เข้าใจผิดหลายฉากอย่างเช่นมีผู้หญิงที่ตอนต้นเรื่องผู้หญิงในบ้านที่ร้องไห้บ้านพ่อบ้านแม่แหละนั่นก็อาจจะพี่โอคิดว่าเอ้ยคนนี้เขาจะมาแย่งลูกไปหรือเปล่าเพราะว่าเธอเสียลูกไปแล้วก็มีคน พ่อลูกมาเคาะประตูบ้านเอ้ยพ่อลูกนี่จะทำอันตรายผู้หญิงหรือเปล่าจะคุกคามหรือเปล่าอ้าวก็ไม่ใช่ นึกว่าผู้หญิงอาจจะต้องหนีลูกตามลำพังมันจะเป็นเหมือน เหมือนอย่างที่ถ้าถ่ายเห็นนางเอกคนเดียวจะเป็นนางเอก มันเหมือนเรื่องอะไรที่ เอ่อลูก ประสบเหตุที่โรงเรียนแล้วนางเอกวิ่งอยู่คนเดียวตามลำพังแล้วก็ไม่แสดงให้เห็นถึงภาพในตรงนี้เลยหรือเปล่าแต่นั้นเรื่องนั้นยังสนุกกว่านะก็ สรุปว่าพี่โออึดอัดกับเรื่องนี้มากๆพี่โอไม่ชอบแต่ก็ชอบตอนจบที่มันยัง spoil นะครับ ก็มันยัง happy ending หน่อยนะครับ ก็นึกว่าจะดูหนังแล้วดิ่งไปทั้งเรื่อง ก็ก็ไม่ดิ่งขนาดนั้นจาก สี่ คะแนนพี่โอก็เลยเพิ่มให้เป็น ห้า คะแนน ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขออภัยคนที่แนะนำพี่โอด้วยว่าพี่โอจะชอบเรื่องนี้มากกว่า Mirror Girl ก็ไม่ใช่พี่โอชอบ Mirror Girls มากกว่า อันนั้นถึงมันดูแล้วจะดิ่ง แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างที่สวยและหลายอย่างที่โดน โดยเฉพาะเรื่องที่ผู้หญิงนางเอกด่าพระเอกว่าคุณเป็นคนใฝ่สูงและไม่ทะเยอทะยานเนี่ยอันนั้นโดนพี่โอมากมากนะครับ พี่โอก็เป็น เป็นอดีตนักเขียนเหมือนกันที่เลิกเขียนก็ตรงกับชีวิตครู เพราะงั้นพี่โอชอบเรื่องนั้นมากกว่า เพราะว่ามันตรงกับตัวเรา แต่เรื่องนี้พี่โอไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้จริงในโลกนี้ ถ้าเกิดขึ้นจริงมันก็จะไม่ตรงอย่างในหนังอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อเชื่ออย่างนั้น พูดอะไรไม่ออกแหละ งั้นพบกันคลิปอื่นๆกันละกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ